มาเปิดเลยละกัน ขอต้อนรับเข้าสู่ Let's Build A Zoo ซีซั่นที่2นะ อย่างแรกเลยก็เลือกตัวละครเหมือนเดิมจ้ะ ชื่อสวนสัตว์เป็น SS2 เลยละกันง่ายๆ ซีซั่น2 จัดไป แคทเธอรีนเราเจอกันอีกแล้วนะ มาเยี่ยมออฟฟิศการจัดการหน่อยได้เลย ออฟฟิศที่หน้าตาเดิมๆที่เราคุ้นเคย แคทเธอรีนเรารู้ เราเคยร่วมงานกันมาแล้ว เธอมั่นใจในตัวเราได้เลยนะว่าเราจะบริหารสวนสัตว์ให้เธออย่างดีเยี่ยม สร้างกรง โอเค ฉันมีประสบการณ์สร้างกรงมาอย่างโชกโชน ถึงแม้ว่าสัตว์ในสวนสัตว์ก่อนของเรามันจะน้อยนิดกระจิตริดก็ตาม แต่เราก็สร้างกรงเก่งมาก สร้างเล็กๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขทีหลังนะ โอเค ทิมโบ ผู้ดูแลสัตว์ชาวออสเตรเลีย ประชากรล้น สวัสดี ฉันมีของขวัญให้คุณ มาเยี่ยมฉันที่สวนสัตว์แล้วจะบอกว่า บอกคุณเกี่ยวกับมันว่าจะหาสวนสัตว์ออสเตรเลียได้จากแผนที่ มาเลย น้องตุ๋ย น้องกระต่ายมาอยู่สวนสัตว์เรานะจ๊ะ แคทเธอรีน บอกให้เปิดทำการสวนสัตว์ได้เลย มา วันแรกของสวนสัตว์นะ สวนสัตว์ที่มีชื่อว่า SS2 เกิดขึ้นได้ด้วยการลงทุนจากแคทเธอรีน เจ้าแม่ นักธุรกิจระดับชาติ ผู้บริหารสวนสัตว์กล่าวว่าเราหวังว่านี่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และจะนำความสุขมาสู่ผู้รักสัตว์ทุกหนทุกแห่ง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องรับผิดชอบเรื่องการเงินของนักลงทุนด้วย มาตัดริบบิ้นกันไปสินักท่องเที่ยว ก่อนอื่นเลยขอเปลี่ยนรูปร่างได้ไหม อันนี้คือ original อ่ะ original เป็นป่าดงพงไพร หรือว่าเราเอาเป็นอันนี้ดีอะ อันนี้ละกัน ถึงแม้ว่าซีซั่นที่แล้วเราจะไม่เจอกวางเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่ซีซั่นนี้เราเจอแล้ว เจอกวางตั้งแต่หน้าประตูกันเลย มา อ๋อ นี่เป็นต้นไม้ส่วนหนึ่งของประตูเหรอเนี่ย พาโลง ยอมให้วิจัย ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเขาให้สร้างศูนย์วิจัยนะ แผนการสร้างศูนย์วิจัยในสวนสัตว์ท้องถิ่น สวนสัตว์เพิ่งประกาศว่าพวกเขามีแผนจะก่อสร้างศูนย์วิจัย และเมื่อสร้างเสร็จแล้ว ผู้เข้าชมจะได้พบกับสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่น่าตื่นตา ผู้จัดการสวนสัตว์ยังกล่าวว่ายังไม่มีกำหนดแล้วเสร็จว่าจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ แต่เขามั่นใจว่าหลังจากที่ก่อสร้างแล้ว นักวิจัยและนักออกแบบจะทำงานอย่างหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงและสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับสวนสัตว์ ของใหม่ๆตื่นตาเสมอนั่นแหละเจน แม่บ้านที่มีลูกสาวกล่าว ส่วนเฟรนนี่ผู้ที่วิจารณ์ทุกอย่างในชุมชนของเราได้กล่าวว่าทำไมจะต้องสร้างอะไรใหม่ๆอีกเนี่ย เรามีของในโลกนี้มากเกินพอแล้ว สร้างศูนย์วิจัยก่อนเลย อันนี้จำเป็นมาก วางๆไปก่อน นี่แน่ ไม่นะ ไล่ออก คอนเซปต์เดิม ไม่จ่าย เราจะพยายาม หาคน เฮ้ย มันได้เลยเหรอ เอาต้นไม้มาสิ เดี๋ยวนะ ขนส่ง โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้เพื่อที่จะได้มีรถไฟฟ้าใต้ดิน จ้างพนักงานก่อน เงินเรายังน้อยนะ เราก็แบบว่าค่อยๆค่อยๆประกาศไปอย่างเงียบเชียบ มากรงน้องกระต่ายไม่มีน้ำ ขอโทษจริงๆ แล้วก็ไม่มีของเล่นนะ ของเล่น บอลเล็ก เอาไป ขอบคุณสำหรับเงิน100นะ น่ารักใช่ไหม คิดว่าฉันคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเหลือให้ดูแล้วก็ใช่น่ะสิ <laughs> ก็ใช่น่ะสิ แล้วก็สร้างร้านค้าเลยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราต้องสร้างห้องเก็บอาหารน่ะ ขอย้ายก่อน นี่แน่ ขอบคุณสำหรับของแต่งนะ ยังไม่รู้จะอะไรยังไงเหมือนกันแต่ว่า เราจะทำตรงนี้ให้มันโล่งๆไปก่อน ขอโทษด้วยที่เราจามเมื่อกี้นี้ อืม ศาลาสีแดงเลยไหมล่ะ เป็นทางเดินให้เดินทะลุ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดมันเดินทะลุนะเนี่ย อืม ต้นไม้ เอาไฟมาไว้นี่ละกัน เอาไฟมาไว้นี่เสร็จแล้วก็ เมื่อกี้ศาลาสีแดง ศาลาสีแดงไว้นี่ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะต้องเดินทะลุได้อ่ะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ เหมือนจะแน่นไป เอาเป็นหญ้าเล็กๆ ทางเดิน ให้เดินมาทางนี้นะ แล้วก็ หญ้าเขียว นี่ก็ไม่มีคนแล้วเหรอเนี่ย จ้าง คลิกสร้าง คลิกเมาส์เพื่อซูม คลิกเพื่อย้อน กล้องย้อนกลับเหรอ ตอนนี้เราเปิดทำการแล้ว และฉันเริ่มติดตามความคืบหน้าของคุณ ถ้าคุณมีลูกค้าทั้งหมด 25 คน ฉันจะให้เงินโบนัสเล็กๆน้อยๆ เฟรนนี่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีสวนสัตว์เปิดในเมือง ฉันได้ไปสำรวจมันแล้วแหละ บางทีอาจจะต้องการให้อาหารสัตว์ของคุณหน่อยนะ ความหิวมันนำไปสู่ความอดอยาก ความอดอยากนำไปสู่ความตาย และฉันไม่ต้องการได้กลิ่นสัตว์ตายแถวนี้ สร้างห้องเก็บอาหารเถอะ